เดินเวียนเทียน หรือเดินรอบพระธาตุ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
หรือเราเรียกอย่างหนึ่งว่าการทำประทักษิณ หรือว่าทักษิณาวรรค ซึ่งก็แปลว่าการเดินเวียนขวา หรือเดินเวียนไปทางขวาอย่างเข็มนาฬิกา การเดินรอบพระธาตุเจดีย์นี้ เรามักจะนิยมเดินกัน 3 รอบ หรือใครจะเดิน 5 รอบ 7 รอบ 9 รอบ 12 รอบ หรือ 16 รอบ ก็สุดแล้วแต่จิตศรัทธา แต่โดยทั่วๆ ไปนี้ก็มักจะนิยมเดินกัน 3 รอบนะฮะ การเดินเวียนเทียนนี้เราจะเดินรอบพระเจดีย์ ก็จะเป็นรอบสถูปพระเจดีย์ พระพุทธรูปองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เราก็จะระลึกถึงพระคุณ หรือว่าเหตุการณ์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นๆ นะ ระหว่างเดินเราก็จะมีการระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ หรือว่าคุณของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นๆ ที่เราเดินเวียนเทียนนะ จุดประสงค์ของการเดินเวียนเทียนนั้น หรือเดินรอบพระธาตุนั้น ก็เพื่อเป็นการตั้งปณิธาน ที่จะเจริญรอยตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อสืบทอด สืบต่อ สืบอายุพระศาสนา เจริญบุญกุศลในธรรม จรรโลงคุณงามความดี ยังประโยชน์ตนและผู้อื่น เพื่อให้เกิดสันติสุข ส่วนสาเหตุของการเดินเวียนรอบพระธาตุเจดีย์นี้ เราก็ยึดถือต้นแบบ ยึดถือรูปแบบของพระพุทธเจ้า เพราะว่าในสมัยครั้งพุทธกาลนั้น ตอนที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ใหม่ๆ พระพุทธเจ้าท่านมีจิตพรหมวิหารสี่ในการเข้าใจสัตว์โลก พระพุทธองค์ท่านจึงมีความตั้งอกตั้งใจ ท่านก็ตัดสินใจแล้วว่าจะโปรดเวไนยสัตว์ สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง พระพุทธองค์จึงได้ตั้งปณิธานที่จะโปรดทั้งสามโลก โลกสวรรค์ โลกมนุษย์ โลกบาดาล พูดง่ายๆ ก็คือโปรดทั้งบนฟ้า บนดิน แล้วก็ใต้ดินนะ พระพุทธองค์จึงเสด็จลงจากบัลลังก์วัชรอาสน์ ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ แล้วก็เดินรอบบัลลังก์ที่ตรัสรู้ทั้งหมด 3 รอบ ในการตั้งฐานจิตเดินเวียนรอบพระธาตุเจดีย์นี้ เราก็จะตั้งฐานจิตทั้งหมด 3 รอบ รอบที่ 1 ก็จะระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้า รอบที่ 2 ระลึกถึงพระคุณของพระธรรม รอบที่ 3 ก็จะระลึกถึงพระคุณของพระสงฆ์ ในการตั้งฐานจิตแต่ละรอบนี้ ทางผมก็จะอธิบายให้ทราบนะครับ ในการเดินรอบที่ 1 เราระลึกถึงสำนึกถึง ในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระพุทธเจ้าทรงมีพระคุณต่อสัตว์โลก หลักใหญ่ๆทั้งหมดก็จะมีอยู่ 5 ก็คือ 1 ทางด้านพระมหาปัญญาธิคุณของพระพุทธเจ้าก็คือ พระพุทธองค์เนี่ยทรงมีพระสัพพัญญูเนาะ มีพระปัญญารอบรู้ในธรรมทั้งหลายทั้งปวง และเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะ อันนี้คือด้านของพระพุทธเจ้า ต่อไป ด้านพระมหาวิสุทธิคุณ คือด้าน ความบริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้า ก็คือว่าพระพุทธองค์เนี่ยทรงมีพระทัยอันบริสุทธิ์ในการช่วยเหลือสัตว์โลกทุกชั้นภูมิ พระพุทธองค์ไม่มีคำว่าอคติลำเอียงเลย และอีกอย่างหนึ่ง พระพุทธองค์ทรงมีความตั้งใจ จริงจังจริงใจ ตั้งใจเต็มใจเต็มกำลังอย่างแน่วแน่มั่นคงนะ ต่อไปด้านที่ 3 ก็คือด้านพระมหากรุณาธิคุณ พระพุทธองค์ทรงมีจิตเมตตา มีจิตกรุณาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง พระองค์เนี่ยได้ทรงมีจิตที่จะโปรดเวไนยสัตว์ ก็คือว่าบุคคลทั่วไปนี่เอง ด้วยการ นำพาสั่งสอน ชี้แนะนำพาเอื้อเกื้อกันส่ง ให้ปฏิบัติธรรมที่ถูกต้อง เป็นสัมมาทิฏฐิ มีสันติสุข มีจิตจาคะ เสียสละความสุขส่วนพระองค์ ยังประโยชน์สุขแก่สัตว์โลก แก่ผู้อื่น และก็พระพุทธองค์ก็ทรงเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเรา ต่อไปด้านที่ 4 นะ พระพุทธองค์ท่านก็มี ด้านปณิธาน ก็คือว่าให้เราเนี่ยสำนึกในพระคุณของพระพุทธเจ้า และให้เราสัญญากับพระพุทธเจ้าว่าเราจะเจริญรอยตามพระพุทธเจ้า และก็จะปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ต่อไป ด้านที่ 5 ก็คือการแสดงถึงเจตจำนงว่าเราจะจริงจังจริงใจเด็ดขาด เราจะตั้งใจเต็มใจเต็มกำลังอย่างจริงจังจริงใจเด็ดขาด แน่วแน่มั่นคงในการเจริญรอยตามพระพุทธเจ้า ในมรรควิธีทางที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้แล้ว ต่อไปเราเดินรอบที่ 2 ก็ให้ระลึกถึงคุณของพระธรรม เราก็ต้อง อันดับแรกที่ 1 เราก็ต้องรู้ว่าธรรมคืออะไร ธรรมแปลว่าตัวขบวนการก่อเกิดทุกสรรพสิ่งในธรรมและธรรมชาติ และคำว่าธรรมะ ธรรมะคืออะไร ธรรมะก็คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ทั้งหลักความจริงคืออริยสัจ ให้เข้าใจ แล้วก็หลักแห่งความประพฤติ จริยธรรม 2. เราจะตั้งใจศึกษาเรียนรู้ ปฏิบัติ ตรวจสอบ แก้ไขพัฒนา ด้วยการตั้งใจจะนำธรรมะไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อแก้ไขในสิ่งที่ผิดในตัวเรา ทำให้ถูกต้องขึ้นมาใหม่ และนำไปปฏิบัติเพื่อเกิดสันติสุข 3. ในการเดินรอบครั้งที่ 3 ก็ให้เราระลึกถึงคุณของพระสงฆ์ ให้เราสำนึกนึกถึงพระคุณของพระสงฆ์ก็คือ 1. พระสงฆ์แปลว่าอะไร พระสงฆ์ก็แปลว่า ผู้ศึกษาปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า รู้ซึ้งประจักษ์แจ้งปฏิบัติแล้ว นำธรรมะเหล่านั้นมาถ่ายทอด เผยแพร่ เผยแผ่ให้กับประชาชน 2. เมื่อเราได้ปฏิบัติธรรมตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่พระสงฆ์มาเผยแพร่ให้เราแล้ว เราเข้าใจแล้ว รู้ซึ้งประจักษ์แล้ว จึงนำธรรมะเหล่านั้นไปช่วยเหลือคนอื่น เป็นครุนำพาให้ผู้อื่นเข้าใจหลักธรรม และนำไปปฏิบัติให้เกิดสันติสุข 3. ตัวเราเองต้องมีการตั้งปณิธาน พร้อมที่จะเป็นครุและเป็นครุที่ดี สรุปก็คือ ตัวเราเองต้องกล่าวตั้งปณิธาน ให้สัจจะอธิษฐานว่า เราจะยึดถือพระพุทธเจ้าเป็นแบบอย่าง แก้ไขสิ่งที่ไม่ดีของตนเอง แล้วเอาสิ่งที่เราทำดีแล้วทำได้แล้วไปช่วยเหลือให้คนอื่น ให้คนอื่นได้ทำดี เหมือนกับที่เราได้ทำ นี่คือสัจจะวาจาที่เราต้องกระทำ เป็นอานิสงส์ของการเดินเวียนเทียน หรือเดินรอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สรุปก็คือ เดินรอบที่ 1 ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า เดินรอบที่ 2 ตั้งปณิธานเจริญธรรม ปฏิบัติธรรมะ เจริญรอยตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เดินรอบที่ 3 เผยแผ่ธรรมะ ก็คือเมื่อเราได้ปฏิบัติธรรมะแล้ว เข้าใจแล้ว ก็ให้เราเผยแผ่ธรรมะนั้นแก่บุคคลอื่นด้วย ต่อไปก็จะเป็นการเข้าใจคุณของพระพุทธเจ้าอย่างละเอียดลึกซึ้ง คุณของพระพุทธเจ้าเมื่อแยกออกมาแล้วก็จะมีอยู่ 12 ด้านนะ 12 ด้าน 1. ด้านพระมหาปัญญาธิคุณก็คือว่าพระพุทธองค์ทรงเป็นพระสัพพัญญูคือรู้สรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนะ มีพระปัญญารอบรู้ในธรรมทั้งหลายทั้งปวง และก็เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็พระองค์เนี่ยมีพระราชหฤทัย มีจิตใจที่จาคะเสียสละความสุขส่วนตน ยังประโยชน์สุขแก่สัตว์โลก และก็แก่ผู้อื่นทั้งหลายทั้งปวงนะ 2. ด้านพระมหาวิสุทธิคุณ ก็คือว่าพระพุทธเจ้าของเรานี้ทรงมีพระทัยที่บริสุทธิ์ในการช่วยเหลือสัตว์โลกทุกชั้นภูมิ พระพุทธองค์ไม่มีอคติลำเอียง ไม่มีการซ่อนเงื่อน เงื่อนไข ไม่มีมิจฉามาเจือปน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งต่างๆเนาะ พระพุทธองค์ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ด้วยความตั้งใจจริงใจอย่างเต็มใจ มีความตั้งใจดีที่จะให้ดี เรียกว่าบริสุทธิ์ 3. ด้านพระมหากรุณาธิคุณ นะ พระพุทธองค์นี่ก็มีจิตเมตตากรุณาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย พระองค์มีจิตโปรดเวไนยสัตว์ด้วยการสั่งสอน ชี้แนะนำพา เอื้อเกื้อการส่ง ให้ปฏิบัติธรรมที่ถูกต้อง มีสันติสุข มีพระราชหฤทัยจาคะแก่มวลสัตว์โลก และก็ทรงเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเรา พระพุทธเจ้าทรงมีพระปฏิปทา ทรงปฏิบัติให้ดูเป็นแบบอย่าง ตัวอย่าง เป็นไอดอลให้เรา เป็นแม่พิมพ์ แม่แบบ แม่อย่าง เช่น ปฏิบัติให้ดูว่าดี ดีเป็นอย่างนี้นะ ดีเป็นยังไง อย่างนี้เป็นต้น พระพุทธเจ้าทรงเสียสละในการเข้าไปลงทุนพิสูจน์ ต่อไปด้านที่ 4 ก็เป็นด้านตั้งปณิธานเนาะ เราก็สำนึกในพระคุณของพุทธเจ้า และขอให้สัจจะสัญญาว่าจะเจริญรอยตามพระพุทธเจ้า และจะปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระองค์ท่าน เมื่อพระพุทธเจ้าได้ทำทั้งข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 3 นั้น ให้ดูเป็นแบบอย่างแล้ว พระพุทธเจ้าก็จะมาพิจารณาดูว่า ถ้าเราทำดีแล้วจะดียังไง พระพุทธเจ้าก็จะทำให้ดูเป็นแบบอย่างว่า เออ ดีไหม ดีจริงไหม นี่แหละตั้งปณิธานให้ดูเป็นตัวอย่าง เป็นแบบอย่าง เป็นความตั้งใจ ทำให้ดูว่ามันดี ดียังไง คือยอมเสียเวลาของพระองค์เอง จาคะเวลาส่วนตัว แทนที่จะทำอย่างอื่น กลับต้องมาทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ให้พิสูจน์ ยอมสละเวลาตนเองเพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าตรงนี้ดีจริง บุคคลนั้นเขาจะมีความศรัทธามั่นคง พระพุทธองค์ก็จะปฏิบัติเป็นข้อๆ ให้เห็น เรียกว่าพิสูจน์ทราบ ทั้งสี่ข้อนี้จะยอมเสียสละ ยอมจาคะเวลา เพื่อพิสูจน์ทราบว่าเป็นอย่างนี้จริง ต่อไปด้านที่ 5 ด้านเจตจำนง ท่านก็จะจริงจังจริงใจเด็ดขาด ตั้งใจเต็มใจเต็มกำลังในการเจริญรอยตามพระบาทพระศาสดา ในมรรควิธีทางที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้ มีเจตนาที่จะสั่งสอนดูแลผู้คนสัตว์โลก เช่น เราเป็นสาวกของพระองค์ พระองค์ก็มีความตั้งใจที่จะสั่งสอนสาวกของพระองค์ให้ได้ดิบได้ดี ยอมเสียเวลาตนเองเพื่อที่จะสั่งสอนสาวก สมมุติว่าเราเป็นครู เราตั้งจิตตั้งใจสอน นี่ก็เป็นพระคุณของตัวหนึ่ง ถ้าเป็นบางคนก็จะคิดว่าจะมาเอาความรู้ก็ได้ ไม่มาเอาความรู้ก็ช่างมัน อย่างนี้ไม่ได้ คนละเรื่องกันเลย หรือเราอาจจะเคยเจอครูประเภทที่ตั้งใจสอนเราก็มี พอเราเรียนไม่รู้เรื่อง ท่านก็จะจ้ำจี้จ้ำไชอยู่นั่นแหละ แต่อาจจะถูกลูกศิษย์ต่อว่าว่าเป็นคนไม่ดีเผด็จการบ้าง ขี้บ่นบ้าง ขี้จมบ้าง ท่านก็ยอม แต่เพื่อให้เราได้ดี นี่แหละท่านจาคะสูง ถ้าหากว่าท่านไม่จาคะสูงเรื่องอะไรที่จะต้องมาให้เราด่าต่อว่าหรือว่าติเตียน ด้านในก็คือว่าท่านไปหาความรู้มาจากไหน ก็ไปหาความรู้มายังไงกี่ภพกี่ชาติ กี่พันชาติ เพื่อยอมเสียสละที่เพื่อที่จะไปเกิดเพื่อให้เป็นความรู้นะ ต่อไปด้านที่ 6 ของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจาคะยอมเสียสละไปเกิดแต่ละชาติ เพื่อที่จะเรียนรู้ของจริงจากธรรมชาติ บทเรียนต่างๆ ต้องเสียเวลาไปเรียนรู้ ด้านที่ 7 พระพุทธเจ้าทรงเสียเวลาไปรับวิบากเพื่อที่จะเรียนรู้แสดงกรรมเพื่อเจริญธรรม เพราะว่าท่านต้องไปปฏิบัติแต่ละภพแต่ละชาติ สมมุติว่าชาตินี้เกิดเป็นหมา ท่านก็ต้องทำตัวเป็นหมา เรียนรู้ความเป็นหมาว่าชาติหมามีอะไรบ้าง เพื่อเรียนรู้ให้เกิดเป็นองค์ความรู้ เป็นปัญญาที่จะไปประกอบการเป็นสัมมาสัมพุทธะ ที่จะมาสั่งสอนเวไนยสัตว์ต่างๆ นี่แหละท่านเสียเวลาไหม ท่านจาคะไหม ด้านที่ 8 เอาสิ่งที่เรียนรู้มาสรุปเป็นหลักการ มีหลักปฏิบัติอย่างไร ศึกษาครบถ่องแท้แล้วหรือยัง 9 ด้านที่ 9 ของพระพุทธเจ้าก็คือว่านำข้อมูลหลักการมาเรียบเรียงจำเพาะ คือว่ามาพิจารณาบุคคลแต่ละเหล่าว่าจะสอนด้วยวิธีอย่างไร สมมุติว่าท่านสรุปว่าความรู้อย่างเนี้ยเหมาะแก่บุคคลเหล่าที่ 1 จะอธิบายยังไง บุคคลภูมิที่ 2 เหล่าที่ 2 จะอธิบายยังไง ภูมิบุคคลเหล่าที่ 3 จะอธิบายยังไง ภูมิบุคคลเหล่าที่ 4 จะอธิบายยังไง ทั้งๆธรรมะข้อเดียวกัน แต่การรวบรวมศึกษาให้เป็นหลักการให้เรียบร้อย ก็จะแตกต่างกันนะ 10 ท่านก็จะออกเผยแพร่นำองค์ความรู้ที่ได้ให้มาเป็นประโยชน์นะในการที่จะเผยแพร่องค์ความรู้เผยแผ่ความรู้ธรรมะต่างๆ 11 พระพุทธเจ้าประพฤติปฏิบัติยังประโยชน์แก่พระองค์เอง เพื่อที่จะ ละทั้งความดีความไม่ดีต่างๆทุกเรื่องพระองค์ต้องละปล่อยวางคืนสู่ธรรมเข้าสู่ภาวะแห่งสุญญตา ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่ 12 พิจารณาปล่อยวางเข้าสู่ตถาตาเข้าสู่นิพพาน 12 ข้อเป็นตัวอย่างที่จะนำไปสู่ความเป็นพระพุทธเจ้าและเข้าสู่นิพพาน คุณของพระพุทธเจ้าก็คือว่าท่านปฏิบัติ แบบอย่างไรให้เราเห็นชัดเจน ประจักษ์แจ้งเป็นอุทาหรณ์เป็นแบบอย่างเสียสละตนเองนี่แหละเป็นพระคุณของพระพุทธเจ้า ท่านแสดงให้เห็นว่าถ้าเราปฏิบัติอย่างนี้ก็จะได้ผลอย่างนี้สำเร็จอย่างนี้เห็นชัดๆเลยเพราะมีตัวอย่างครบเครื่องมีมิติต่างๆให้เห็นชัดเจน ต่อไปก็จะอธิบายคุณของพระธรรมอย่างละเอียดและเป็นขั้นเป็นตอน เริ่มต้นเราต้องเข้าใจว่าธรรมแปลว่าอะไรนะธรรมนี้ก็แปลว่าตัวขบวนการก่อเกิดทุกสรรพสิ่งในธรรม ในธรรมชาติเป็นภาวะการของสิ่งต่างๆของธรรมชาติวิถีดำรงอยู่ของความเป็นมาเป็นอยู่และเป็นไปของสภาวะสิ่งต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างในโลกในจักรวาลในธรรมชาติ ต่อไป ข้อที่ 2ธรรมะแห่งวิถีพลังดำรงอยู่ อันนี้เป็นหัวข้อนะธรรมะแห่งวิถีพลังดำรงอยู่หมายความว่ายังไงหมายความว่าการเคลื่อนไหวของธรรมวิถีการดำรงอยู่พลังแห่งชีวิตจิตวิญญาณภวจิตเจตสิกจิตประภัสสรหรืออะไรต่างๆนะต่อไป 3 ตัวของธรรมแต่ละธรรม เป็นรูปธรรมออกมาให้เราเห็นเป็นรูปเช่นต้นไม้ภูเขาไฟฟ้าคนฟ้าผ่าหนองบึงภาวะวิญญาณเป็นต้นนะ ต่อไป 4 ธรรมะที่ก่อเหตุก่อผลหมายความว่าทำให้เกิดมาออกมาเนี่ยเป็นผลเป็นอานิสงส์เช่นถ้ามีเหตุอย่างนี้ ผลเป็นเหตุอย่างนี้ว่าด้วยเหตุอย่างนี้ผลจะออกมายังไง คือจะออกมาเป็นรูปธรรมด้วยเหตุและผล สมมุติว่าน้ำ ทำไมต้องไหลเป็นเส้นเป็นสายอย่างนี้มีรูปลักษณ์ของน้ำอย่างนี้ผลที่น้ำไหลเป็นสายธารคืออะไร แล้วน้ำนี้จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับอะไรบ้างว่าด้วยเหตุและผลจนก่อเกิดอานิสงส์ ต่อไปข้อที่ 5 เราจะใช้ธรรมะยังไงคือว่าเราเข้าใจธรรมะข้อที่ 4 เข้าใจธรรมชาตินี้แล้ว เราจะเอาธรรมะนี้ไปทำอะไรเช่นถ้าเราขอให้ฝนตกมาถ้าฝนตกลงมาน้ำมากก็จะน้ำท่วม แล้วน้ำนี้มีประโยชน์ไหมก็มีประโยชน์แต่เวลาน้ำท่วมก็มีโทษข้อนี้จะเป็นอานิสงส์รวมๆว่าเกิดอะไรขึ้นให้รู้จักในการพิจารณาธรรมะ ข้อที่ 6ธรรมะมีการแบ่งค่ายแบ่งสายแบ่งเส้นต่างๆหมายความว่าจะปรากฏชัดเจนขึ้นมาว่าจะไปทางไหนเช่นทางบวกหรือทางลบทางสัมมาหรือมิจฉา ทางดีหรือทางชั่ว ทางบุญหรือทางบาป ทางร้อนหรือทางเย็น ทางสั้นหรือทางยาว ทางมืดหรือทางสว่าง มืดมัวหรือว่าชัดเจน ผ่องใสหรือว่าขุ่น ขาวหรือว่าดำ หรือดีกี่เปอร์เซ็นต์ ชั่วกี่เปอร์เซ็นต์เป็นต้น อันนี้คือข้อที่ 6 ต่อไปข้อที่ 7 ธรรมบริหารธรรม หมายความว่าแล้งมากๆก็จะมีฝน พอร้อนจนก็จะเย็น พอฝนตกมากๆก็จะหายจากฝนตก พายุแรงเดี๋ยวก็อ่อนตัว นี่แหละก็ต้องมีการบริหารธรรม ยกตัวอย่างเช่น เราร้อนก็ต้องเปิดพัดลม หนาวก็ต้องห่มผ้าเพิ่มความอบอุ่น เมื่อธรรมจะบริหารธรรมแล้ว เราก็จะต้องดูธรรมเป็นตัวอย่างให้เราศึกษารู้จักในการบริหารธรรมชาติ ถ้าเราบริหารธรรมผิด แสดงว่าเรามีอวิชชาไม่เข้าใจถ่องแท้ เช่น ระเบิดปรมาณูเราเอาไปใช้ฆ่าคน นี่แหละนำไปทำให้เกิดทางเสียหาย ไม่รู้จักในการบริหารธรรม ใช้มีดไปในทางฆ่าคน ก็บริหารไปทางเสีย นี่แหละปรมาณูเป็นธรรมชาติ มีดก็เป็นธรรมชาติ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะบริหารธรรมชาตินี้ไปทางไหน ทางถูกต้องหรือว่าทางผิด ทางดีหรือทางเสีย เป็นทางสัมมาหรือว่าทางมิจฉา หลักความจริงแห่งธรรมเป็นอริยสัจจะอยู่ตั้งแต่ข้อที่ 2 จนถึงข้อที่ 7 แต่ถ้าเป็นธรรมะหลักความประพฤติจริยธรรมจะอยู่ที่ข้อที่ 7 เป็นต้นไป แต่ถ้าตถาตาก็จะอยู่ข้อที่ 1 แต่ถ้าเราใช้คำว่าอริยสัจสี่จะต้องเรียกว่าพระธรรม เพราะว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ค้นพบในธรรมแล้วนำออกมาสั่งสอนประชาชน ส่วนพระธรรมแปลว่าคำสั่งสอนชี้แนะ แนะนำอธิบายคำบรรยาย ประกาศ ยกตัวอย่าง อุทาหรณ์ ไขความกระจ่างของพระพุทธเจ้า เพราะว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้เผยแพร่จึงใช้คำว่าพระธรรม แต่ถ้าใช้คำว่าธรรมก็จะต้องอธิบายอีกรูปแบบหนึ่ง ตั้งแต่ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 7 ที่กล่าวมาข้างต้นนี้ ส่วนพระธรรมนี้มาจากไหนก็มาจากในธรรมอีกทีหนึ่ง ต่อไปคุณของพระสงฆ์เนาะพระสงฆ์คืออะไร พระสงฆ์ก็คือถือว่าข้อที่ 1 แล้วนะ ผู้ศึกษาปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า รู้ซึ้งประจักษ์แจ้งแล้ว เข้าใจถึงธรรมแล้ว รู้ในธรรมนี้แล้ว เป็นการปฏิบัติให้ตนได้นะ 2. เมื่อเราปฏิบัติธรรมเข้าใจแล้ว รู้ซึ้งประจักษ์แจ้งแล้ว จึงนำธรรมะเหล่านั้นนะและประโยชน์ที่ได้จากการปฏิบัติไปช่วยเหลือคนอื่น ก็คือว่านำความรู้ไปเผยแพร่ ต่อไปคุณของพระสงฆ์ข้อที่ 3 มีการจูงนำพาผู้คน มีการอบรมบ่มเพาะสั่งสอนจูง นำพาเอื้อเกื้อกันส่งประชาชน ส่งชาวบ้านให้ถึงฟากฝั่งแห่งพระธรรม ก็คือว่ามีการบ่มเพาะนำพา อาจจะเป็นกลุ่มหรือเป็นคณะก็ได้ 4. นะ เป็นครูผู้ตรวจสอบ เป็นแบบมาตรฐานในการตรวจสอบผู้เรียนว่าสิ่งที่เรียนรู้และปฏิบัติถูกต้องหรือไม่ถูกต้องของสังคมทำได้กี่เปอร์เซ็นต์ 5. เป็นครูตัวอย่างนะ เป็นสรณะให้คนข้างหลังได้ปฏิบัติตาม ปฏิบัติได้ครบถ้วน เช่น พระมหาโมคคัลลานะ เก่งทางอิทธิฤทธิ์ พระภิกษุสามเณรก็เรียนรู้ตามแบบอย่างท่าน ถ้าทำได้ครบทั้ง 5 ข้อนี้ จึงจะเป็นพระสงฆ์ที่ได้สมบูรณ์แบบนะ การยึดถือพระพุทธเจ้าเป็นแบบอย่างจะต้องทำยังไง ก็คือว่าเราต้องยึดตามที่พระพุทธเจ้าท่านประกาศไว้ว่า 1. ละชั่ว 2. ทำดี 3. ทำจิตใจให้ผ่องใส ไม่ไปติดอยู่ในมิจฉา แม้ว่าทำดี แต่ถ้าติดมิจฉาก็ยุ่ง ยกตัวอย่าง เวลาเราเอาอาหารไปให้เขากิน แต่ไปติดมิจฉาว่าเขาจะต้องมาตอบแทนเรา หรือรู้จักบุญคุณเรา ถ้าไม่รู้จักบุญคุณก็จะไปด่าเขา นี่แหละ การยึดถือพุทธเจ้าเป็นแบบอย่าง เป็นแบบนี้ ส่วนการยึดถือพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ก็คือว่า 1. เป็นที่พึ่ง ช่วยเหลือเราได้ 2. เป็นตัวอย่าง 3. เป็นสิ่งที่ตนจะอาศัยได้ ที่พึ่งก็คือว่าเอาตัวอย่างของพุทธเจ้า ด้วยการปฏิบัติธรรมะ เราก็หวังว่าบารมีของท่านจะคุ้มครองเราได้ ต่อไปเจริญรอยตามพระพุทธองค์ทำอย่างไร ก็คือว่ามีสิ่งไหนที่เราจะต้องตั้งปณิธานว่าจะกระทำได้ นี่แหละคือที่มาของการเวียนเทียน การเวียนเทียนก็คือการเจริญรอยตามพระพุทธเจ้า คือตั้งปณิธานว่าจะทำอะไร เราเดินสามรอบก็คือว่า 1. ตั้งใจที่จะศึกษาธรรมะ 2. ตั้งใจที่จะปฏิบัติธรรมะ 3. ตั้งใจที่จะเผยแผ่ธรรมะ เจริญธรรมบ่อยๆ ที่ว่าจิตใจของพระพุทธเจ้าบริสุทธิ์นั้น ท่านบริสุทธิ์ยังไง หมายความว่าพระพุทธเจ้าตั้งใจที่ถูกต้อง ที่อยากจะสั่งสอน ที่อยากให้เราเป็นคนดี เจตนาสั่งสอนให้เราเป็นก็คือว่าให้เราแก้ทุกข์ ไม่ใช่หวังสิ่งอามิสสิ่งของตอบแทน หรือหวังลาภสักการะ ถ้าอย่างนั้นก็จะไม่บริสุทธิ์ ไม่บริสุทธิ์ก็คือว่าสอนเราแล้วหวังว่าเราจะเอาเงินมาให้ อย่างนี้แหละไม่บริสุทธิ์ ส่วนคำว่าบริสุทธิ์ก็คือสอนให้เขารู้จักเรื่องของเขา แล้วแก้เรื่องของเขาได้ นี่แหละไม่หวังผลประโยชน์ของตนเอง แต่หวังในสิ่งที่เป็นผลประโยชน์ของเขาที่จะได้ อย่าไปบอกว่าไม่มีความหวัง ถ้าทำอะไรแล้วไม่มีความหวังเป็นของเก๊ สมมุติว่าเราทำไปแล้วเราไม่ได้หวัง แต่เพราะว่าเขากตัญญูเอง เขาแสดงความกตัญญูมาแล้ว เรารับความกตัญญู เขาก็จะได้รับอานิสงส์แห่งความกตัญญู นี่แหละให้ต่อทันที ไม่ได้เก็บเอาไว้ แต่ถ้าเก็บไว้ก็จะไม่บริสุทธิ์ทันที
นิ มะยัง ภันเต ภัตตานิ เต จีวรานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุ โน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ เต จีวรานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระพุทธองค์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายผ้าห่มพระธาตุ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เพื่อสืบทอดพระศาสนา เจริญบุญกุศลในธรรม จรรโลงคุณงามความดี
ความงามความดี
ทะนุบำรุงพระศาสนา
พระศาสนา
ส่งเสริมคนทำดี
ส่งเสริมคนทำดี
สืบพระศาสนา
สืบพระศาสนา
ส่งเสริมตนเองทำดี
เสริมตนเองทำดี
เจริญธรรม
เจริญธรรม
ปฏิบัติธรรมะ
ปฏิบัติธรรมะ
ตามคำสั่งสอน
ตามคำสั่งสอน
ของพระพุทธเจ้า
ของพระพุทธเจ้า
และเผยแผ่ธรรมะ บัดนี้ขออัญเชิญ
ขออัญเชิญ
บารมี
บารมี
พระแม่ธรณี โปรดเสด็จมาเป็นสักขีพยาน ในการทำบุญ สร้างกุศล เพื่อส่งกุศลให้กับบรรพบุรุษ ตระกูล เจ้ากรรมนายเวร ตามผู้มีจิตศรัทธา ที่ได้จารึกไว้ อธิษฐานไว้ ขอให้จงบังเกิดอานุภาพ ศักดิ์สิทธิ์ สำเร็จ สมบูรณ์ ทุกประการเทอญ สาธุ